สวัสดีค่ะ พบกับรายการ JS100 Next รายการใหม่ของจสร้อยที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับสิ่งใหม่ๆ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทุกคนอยู่กับฝนสัสยามนเทพกุญชรค่ะ วันนี้นะคะฝนมีคำถามหนึ่งที่อยากถามไปถึงทาสหมาทาสแมวทุกคนเลย ว่าปีปีหนึ่งเนี่ยทุกคนเสียเงินซื้ออาหารหมาอาหารแมวไปคนละกี่ถุงคะ คิดว่าอาจจะไม่ได้มีตัวเลขเป๊ะๆในใจ แต่เชื่อว่าทุกคนต้องตอบเหมือนกันแน่นอนว่าเยอะมากใช้เงินไปกับตรงนี้เนี่ยเยอะมากจริงๆ แต่ที่จะบอกคือทุกคนรู้ไหมคะว่าถุงอาหารแมวเหล่านั้นไม่สามารถย่อยสลายได้ แล้วขยะพลาสติกแบบนี้เนี่ยก็ติดท็อปขยะพลาสติกที่ไม่มีใครต้องการ แต่ในวันนี้นะคะ GreenRoad ทำให้เราได้รู้ว่าทิ้งให้ถูกที่ก็ไม่ใช่ขยะอีกต่อไป กับนวัตกรรมในการ upcycle ถุงอาหารแมวให้กลายเป็นบล็อกปูถนนรูปแมวเหมียวสุด cute ค่ะ วันนี้นะคะไปพบกับแขกรับเชิญของเราค่ะ ดรเวชสวรรค์ หล้ากาศ อาจารย์ประจำภาควิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่กันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ เรื่องคอนเซปต์อันนี้คือน่าสนใจมาก แต่ว่าคำถามแรกที่ฝนสงสัยอย่างแรกเลย คืออยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นที่มาทำเป็นบล็อกถนนรูปแมวเนี่ยค่ะ คืออะไร แรงบันดาลใจจริงๆเนี่ยมาจากไหนบ้างคะ
ถ้าย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นของ GreenRoad ที่ที่ สิบสอง ปี ตอนนั้นเรายังยังไม่ได้เจาะจงเฉพาะเป็นเป็นบล็อกแมวคือเป็นถนนอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นก็เราเห็นว่าขยะพลาสติกอะมันเป็นปัญหา แล้วก็เราจะทำยังไงให้มันเนื่องจากถุงพลาสติกโดยเฉพาะอย่างยิ่งถุงพลาสติกถุงยืดอะมันมีจำนวนมากแล้วก็เขาเรียกว่าใช้แบบครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งแล้วก็ผลิตออกมาไวราคาราคาถูกเราก็เลยหาวิธีเอามากำจัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งไงจะถุงพลาสติกกับยางมะตอยมันมามันเป็นส่วนผสมเดียวกันเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าทำเป็นถนนปุ๊บเนี่ยคนมันจับต้องไม่ได้เราก็เลยพยายามจะหา
อืม ค่ะ อืม
กิมมิคอะไรต่างๆให้คนเขาอะจับต้องได้แล้วก็จูงใจคนคัดแยกเนี่ยครับอันนี้เป็นที่มาที่ไปของของ สิบสอง ปีที่แล้วจนกระทั่งถึงมาเป็นบล็อกแมวณปัจจุบัน
จริงๆก็คือทำมาสักพักหนึ่งแล้ว อยากย้อนกลับไปนิดนึงว่าทำไมต้องเป็นแมวคะ
ก็คือ
อืม
เดิมอะเราทำถนน GreenRoad เนี่ยนะ
ค่ะ
อ่าทำถนนแล้วคราวนี้ปรากฏว่าไอ้เจ้าถนนน่ะเอ่อเราทำมาสิบสองปีแล้วไม่มีไม่มีใครรู้เลยไม่มีใครรู้ว่าเราเอาขยะพลาสติกมาทำถนนมันอาจจะเป็นเพราะว่าถนนน่ะมันมันจับต้องยากสำหรับประชาชนทั่วไปมันจะต้องเกี่ยวข้องกับงบประมาณอ่าการจัดซื้อจัดจ้างหรืออาจจะต้องเกี่ยวข้องกับอ่าหลายๆหน่วยงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่าเรื่องความปลอดภัยเพราะฉะนั้นประชาชนจะเข้าถึงยากมากแล้วมามีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยก่อนช่วงโควิดในในช่วงนั้นอ่ะก็เราคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้ให้จะอยากจะปลูกฝังจิตสำนึกให้ประชาชนหันมาคัดแยกขยะบังเอิญอ่ะแถวที่แถวแถวโรงงานน่ะมันจะมีแมวทั้งเยอะมากแมวคลอดลูกอะไรต่างๆเราเราก็พอจะทราบว่าประชาชนส่วนใหญ่โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงเนี่ยประมาณหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะเป็นทาสแมวแค่ที่เหลือประมาณสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นทาสหมาเราก็เลยเอางี้ละกันอาหารซองอาหารแมวเราก็มีเยอะเราก็ทำเป็นบล็อกแล้วก็บล็อกยังไงให้เพิ่มมูลค่าคือสร้างเป็นบล็อกเป็นรูปแมวแล้วไปคิด pattern ที่มันต่อต่อเชื่อมกันไปใกล้ๆให้กลายเป็นแมวแล้วพอทำรูปแมวมาปุ๊บปรากฏว่ามันโปรโมทด้วยตัวของมันเองแล้วคนก็เข้าถึงคนก็เลี้ยงแมวเลี้ยงแมวอยู่แล้วอยากรักโลกด้วยอยากคัดแยกขยะถุงมาให้เราแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะต่างประเทศด้วยโดยเฉพาะญี่ปุ่นมีทางนักศึกษาฝึกงานมีทั้งรายการทีวีจากญี่ปุ่นมีนักศึกษาจากญี่ปุ่นมาอบรมเกี่ยวกับเรื่องการทำโดยเฉพาะบล็อกแมวเขาก็อยากเห็นบล็อกแมวเนี่ยมันทำ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ทีนี้อยากไปในเรื่องของกรรมวิธีการผลิตนิดหนึ่งค่ะว่า จากถุงแมวที่เราเห็นที่อยู่ตามบ้านเนี่ย กลายไปเป็นบล็อกสำหรับปูเป็นถนนเนี่ยได้ยังไง มัน มันทำยังไงคะอาจารย์?
มันก็เริ่มจากจากถนนนั่นแหละมันเป็นเป็นการพัฒนาเนื่องจากผมผมเป็นเป็นนักวิจัยด้วยเป็นอาจารย์ด้วยแล้วก็เป็นวิศวกรด้วยแล้วก็ผมก็เอาไอ้เจ้าตัวถนนน่ะเดิมเดิมมาผมใช้ถุงพลาสติกยางมะตอยแล้วก็หินทรายสามอย่างแล้วคราวนี้ผมผมลองลดยางมะตอยลงใช้เฉพาะถุงพลาสติกกับหินทรายปรากฏว่าเจ้าตัวถุงพลาสติกกับหินทรายเนี่ยเมื่อมันอ่าถูกความร้อนปุ๊บเนี่ยมันสามารถไปเกาะเชื่อมประสานตัวตัวไอ้พวกหินทรายต่างๆได้ค่อนข้างดี
ค่ะ ค่ะ
มันก็กลายเป็นบล็อกประเภทหนึ่งก็โดยไม่ใช้ซีเมนต์ก็คือบล็อกที่ทำมาจากขยะถุงพลาสติกกับหินกับทรายแล้วคราวนี้เราลองพยายามจะลดเราจะใช้แต่ขยะอย่างเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์ทำได้ไหมก็ได้เหมือนกันเราลองลดหินทรายลงดูเหลือแต่ไอ้เจ้าขยะพลาสติกถุงพลาสติกเฉยๆแล้วก็เราจะไปหาความแข็งแรงที่ไหนมาแทนหินทรายปรากฏว่าผลมันก็เลยไปออกที่ถุงวิบวับหรือว่าถุงถุงอลูมิเนียมฟอยล์นี่แหละเนื่องจากมันมีตัวอลูมิเนียมฟอยล์พอเราเอามารวมกันเยอะๆเนี่ยอัดแน่นๆมันก็คือก้อนอลูมิเนียมเป็นแท่งดีๆนี่เองแล้วเราโดยใช้ไอ้ตัวถุงพลาสติกเป็นตัวเชื่อมประสานผลก็เลยมาหลอมรวมกันปุ๊บมันก็เลยออกมาเป็นเป็นบล็อกรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มันสามารถขึ้นรูปร่างได้ซับซ้อนเราก็เลยขึ้นรูปเป็นเป็นรูปแมวเนี่ยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ เพราะจริง ๆ ตัวถุงวิบวับเอง อันเนี้ยคือมันเป็นอะไรที่โดยส่วนมากคือไม่ค่อยมีใครต้องการ ใช่ไหมคะ เหมือนกับว่ามันเอาไปทำอะไรได้ยาก อะไรอย่างเงี้ยด้วย
ไอ้ถุงวิบวับเนี่ยไอ้ในในบรรดาของของนักรีไซเคิลทั้งหลายแหละ
ค่ะ
เขาถือว่ามันมันเป็น number one ของการที่ ไม่อยากเจอก็จะเจอศัตรูก็คือตัวฉกาจเลยคือมันมันมีหลายชั้นนะนึกออกไหมฮะข้างในเป็นชั้นหนึ่งตรงกลางเป็นอลูมิเนียม อ่า
ค่ะ
ด้านนอกสุดก็จะเป็นอ่า พี วี ซี จะเป็นกระดาษก็มีอะเพราะมันรวมมาจากเนี่ยมันเอาไปรีไซเคิลค่อนข้างยากมันจะต้องแยกออกเป็นชิ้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 นถึงจะไปรีไซเคิลได้
อืม งั้นย้อนกลับไปที่สโลแกนของ GreenRoad ก่อนว่า รับบริจาคพลาสติกจนกว่าจะหมดโลก แล้วทุกวันนี้จากที่มีโครงการตรงนี้ขึ้นมาเป็นบล็อกรูปแมวอะ
ครับ
เราลดขยะพลาสติกตรงนี้ไปได้เท่าไรแล้วอะอาจารย์
ถ้าเป็นขยะที่เราเอามาใช้ให้ให้ให้เกิดประโยชน์จริงๆก็เฉลี่ยแล้วตกปีละประมาณ แปดสิบตันถึงร้อยตันต่อปีนะ
อืม
ก็คือคัดแยกขยะกำพร้าหรือขยะที่ไม่มีมูลค่ามาใช้ให้เกิดประโยชน์ถือว่าน้อยนะน้อยนะประมาณถ้าเกิดเทียบกับปริมาณขยะที่มีในประเทศนี่
ค่ะๆ
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะน้อยมากครับผม
อืม คือตอนแรกนึกว่ามันเยอะแล้วนะ แต่ว่าพอไปเทียบกับปริมาณภาพรวมจริง
ใช่ใช่ใช่
ๆ อะ ก็ถือยังเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยอยู่ งั้นเชื่อว่าหลายคนที่ฟังมาเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันก็เลี้ยงแมว ฉันมีขยะถุงตรงนี้เยอะมากเลย เขาจะมีส่วนร่วมกับโครงการนี้ยังไงได้บ้างคะ บริจาคได้ที่ไหน?
แล้วถ้าเกิดเข้าไปดูเนี่ยเนี่ยชื่อเพจเพจ Green Road นะในนั้นจะมีอ่า
ค่ะ
จะมีที่อยู่ว่าให้ส่งมายังไงวิธีล้างวิธีความความสะอาดไม่ใช่เฉพาะน้องแมวนะน้องหมา ก็ส่งมาได้หรือขยะพลาสติกประเภทอื่นที่ที่ไม่ใช้อย่างแก้วแก้วกาแฟที่มันเอ่อมันมีลายสกรีนหลอดฝาขวดขวดอะไรต่างๆก็ส่งมาได้แต่ข้อสำคัญคือต้องแยกนะครับต้องแยกต้องแยกแต่ละประเภทให้ชัดเจนไม่ใช่ว่าถุงขวดหลอดอันเนี้ยขยะแน่นอน
อืม
Green Road ต้องใช้แน่เอาใส่รวมกันมันก็เหมือนการย้ายขยะจากอีกที่ไปอยู่อีกที่เท่านั้นครับผมเพราะฉะนั้นก็คือ
อ๋อ
main หลักสำคัญไม่ว่าจะส่งมาที่ Green Road นะส่งไปที่ไหนก็ตาม main หลักสำคัญคือการคัดแยกถ้าไม่ไม่คัดแยกขยะมันก็แทบจะไปใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยหรือเอาไปเพิ่มต้นทุนให้กับปลายทางที่เราส่งไปกันครับ
ค่ะ คือแค่เหมือนกับเป็นการเปลี่ยนที่ทิ้งขยะ แล้วก็ต้องไปหนัก
ถูก
ภาระทางปลายทางด้วย
ถูกถูกถูก
อา ได้ได้ค่ะ
ถูกครับผม
ใครที่สนใจก็เข้าไปดูได้ ค่ะ อาจารย์คะ ได้ข่าวว่าตอนนี้ที่ GreenRoad น่าจะมี กำลังมีกิจกรรม upcoming event ด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับผมก็เป็น
ค่ะเป็นกิจกรรมแบบไหนคะ?
กิจกรรมเกี่ยวกับการเก็บขยะมาสร้างเป็นเครื่องดนตรีอย่างที่อาจารย์ถืออย่างเงี้ยอันนี้ก็ทำมาจากฝาขวดอยู่ประมาณ
อืมค่ะ
สองร้อยกว่าฝาหรือแม้กระทั่งกลองพวกเนี้ย ทำมาจากฝาขวดอยู่ประมาณอ่า อันนี้น่าจะประมาณสองพันกว่าฝาแล้วก็เราก็จะให้ศิลปินอ่ะมาเล่นดนตรีจากขยะแล้วก็จะมีวงดนตรีเนี่ยตระเวนไปในสถานที่ท่องเที่ยวหรือสถานที่สำคัญสำคัญทั่วประเทศคอนเสิร์ตเราไม่ได้ฟรีนะแต่ทุกคนต้องคัดแยกขยะมาเพื่อแลกเป็นตั๋วเข้าชมคอนเสิร์ต
อืม อ๋อ
ครับผม
จ่ายเงินด้วยวิธีนี้ ก็คือเอาคัดแยกขยะมาเพื่อดูอ๋อเก๋มากค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
คือสามารถไปดูตารางคอนเสิร์ตได้ในเพจใช่ไหมคะ
ครับผมขอบคุณ
ว่าเล่นที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ใช่ใช่ในเพจกรีนโรด
ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่า เฮ้ย ดนตรีจากขยะพลาสติกจะออกมาเสียงแบบไหน ลองไปติดตามกันได้ที่เพจได้นะคะ GreenRoad งั้นเดินทางมาถึงสิ่งสุดท้ายแล้วนะคะของรายการ JS100 Next ที่ อยากให้อาจารย์ถ้าเกิดว่าฝากอะไรได้กับทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ ในเรื่องประเด็นเรื่องเนี้ยค่ะ อาจารย์มีอะไรอยากจะบอก คุณผู้ฟังของเราบ้างไหมคะ
อยากจะบอกผมมักเอ่อผมมักจะบอกหลายๆรายการเลยว่าถ้าอยากให้ขยะพลาสติกในประเทศลดลงทุกคนต้องช่วยกันคัดแยกขยะเพราะจะมีคนนำเอาขยะตัวนี้ไปใช้ต่อแล้วเราจะพบว่าขยะจะลดลงเป็นทวีคูณมากกว่าการลดด้วยตัวเองครับ
ได้ค่ะ อะ หลักๆก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้อง
ครับผม
ขอบคุณสำหรับข้อมูล แล้วก็ที่อาจารย์มาออกรายการของพวกเราด้วยนะคะวันนี้
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และนี่คือรายการ JS100 Next ก้าวต่อไปที่ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ